เอาพี่น้อง คลิปนี้นะครับก็จะพามาเบิงนะครับ บริเวณรอบๆนะครับกลับมาชมวิมานหลังใหม่ ของขวัญใจชาวทุ่งและกับลูกๆเล่านะครับ เป็นบ้านใหม่ของลูกไส้เล่านะครับ ผมดำเนินรายการนะครับ ลูกไส้ไงเราเองนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็เสียงดังในเด้อพี่น้องเด้อขี่รถคุณนะบ้านอันนี้ก็บ้านที่กำลังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฟาร์มงัว ฟาร์มงัวยายแก้วแฟมิลี่ อันนี้พาไปเบิ่งฟังนะพุ่นโอ้อันนี้ก็ รปภคู่ไก่แล้วได้นี่ พามาเบิ่ง โอ้เป็นไงพี่น้องบ่อตกปลานี่ก็ได้ เป็นบ่อตกปลาโอ้หญ้างามแล้วตัวนี้พี่น้อง หญ้าเริ่มงามแล้วนี่ เบิ่งดู ล่องหญ้าเฮาก็ผู้ได้การแล้วนี่ ไปเตาหญ้ามาเน็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่หญ้าก็ได้ เนาะ โอ้ปลูกหญ้าไว้งัวครับปีนี้บ่ได้เฮ็ดนานะครับเพราะว่าอย่างบอกต้นทุนการผลิตมันสูงการลงทุนมันก็สูงนะครับมันก็เลยบ่เป็นตาลงทุนเนาะพี่น้อง ปลูกหญ้านะครับเฮาเลี้ยงงัวเฮาเฮ็ดปศุสัตว์นะครับดีกว่านะครับข้าวเฮาก็ซื้อกินเอา นี่ครับแปลงหญ้าก็ได้ มาเบิ่งดูว่ามันเกิดได้ส่ำใดแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งรถเข้าออกได้เบิดได้ครับโซนนี้ รถอันนี้ลุยได้เบิดครับลุยได้เบิดเลย หญ้าเฮาก็ปลูกตั้งแต่ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็บ่รู้ว่ามัน เป็นจังไดแน่แล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เอาพี่น้องเอ้ยบาน นี่เนาะคุณ อันนี้สายยางสูบน้ำมันนี่พี่น้องต้องสูบน้ำใส่เด้บ่สั่นละบ่ยั่งถ้าบ่สูบน้ำใส่ อันนี้ก็หญ้าปลูกก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางคุณ อันนี้ก็เป็นโซนนะครับโซนปลูก ผลไม้รากไม้ของกินนะครับพวกผักสวนครัว นะครับ ไปได้เบิดได้พี่น้องทางสอดใส่กันได้เบิด ไป เดี๋ยวให้เบิ่งหญ้า บักม่วง คาเหลืองให้พี่น้องผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ ทักเข้ามาเด้อ คาเหลือง คาเหลืองที่เขาไปเฮ็ดเครื่องแกง แล้วก็ไปเบิ่งแปลงหญ้าจะเข้า จอดก่อนพี่น้อง มา ดับเครื่องพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนนะมันเป็นจังไดเด้แปลงหญ้าปีนี้มันเป็นตาได้เพราะให้งัวบ่ ปลูกก็ได้ก็เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะพี่น้องเนาะ ข่าเหลืองมันโอ้ยยอดงามงามพี่น้องเอ้ย หน่อมันก็หวานนะครับนี่หน่อหวานจุ้ยเลยข่าเหลือง งามงามโอ้ยบ่แม่นตัวนี้หวานหวานขี้หมิ่นเนาะพี่น้องโอ้ยหวานซักมดลูกโอ้ยข่อยก็เว้าผิดพี่น้องเอ้ยเอา มาเบิ่งทางพี่ครับ นี่หญ้ากำลังปง พากันขุดเป็นหูไว้สิเบิ่งปลายมันแห้งบ่แห้ง ปลายแห้งโกโดเลย หม่องนี้คือบ่มีหญ้าเนาะหม่องนี้เนาะมันตายเบิดแล้วบ่นี่ เห็นว่ามันบ่เกิดมันก็พอมีอยู่ครับนี่ สร้างปีกันละท่อนพันก็ได้ นี่เขายังพอได้อยู่นี่แต่ก็เป็นท่อนน้อยๆจังสิบ่หนายั่งครับพี่น้องเห็นบ่ มันแห้งแห้ง แห้งแล้งครับขนาดครับปีนี้โอ้ย ยอมใจอยู่ เฮ็ดจังได๋ยังสิเกิดพุ่นน่ะเนี่ย โอ้ยเน่าพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เน่า เน่าเลยนี่เห็นบ่ เอาดิเน่าหมดเลย บ่ได้กินแล้วครับนี่แนวนี่เนาะพี่น้อง เน่าตาย จ้างคนปลูกเบิดหลายพันเลย นะครับผลผลิตที่ได้เนี่ยโอ้ ฝนปีนี้จะแม่นแรงครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งสูบน้ำ สูบน้ำใส่หญ้าหดไปเรื่อยๆนี่ ช่วงนี้พอคืออยู่ช่วงนี้นะครับนี่กำลังขึ้น เนาะ ก็ปลูกกันเป็นแถวน่ะใส่ทั้งข้างแน่คู่แน่ นะครับ บ่ฮู้ว่าปลูกฮอดไสก็บ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่น นี่นะพี่น้องปลูกประมาณนี้แหละนี่ หญ้าก็ได้ แปลงหญ้าก็สุดลูกหูลูกตาไปเลย4ไร่เกือบ5ไร่พี่น้อง รวมกับฟางทั้งผุนน้ำอีก พูดอ่ะ อันนี้ก็น้ำเนาะไว้หดนี่พี่น้อง น้ำ พูด สิได้มาเปิดอัน สายยางน้ำไว้สีดให้มันเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิเอาเครื่องสีดน้ำมาลองเบิ่ง อันนั้นก็บ้านพี่สาว กำลังเฮ็ดอยู่ นะครับ เนี่ยเพิ่นว่าปลูกสุดฮอดนี่แหละว่าซั่นฮอดนี่ ทั้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้าพี่น้องมาเบิ่งนะพี่มีแปลงพี่คือส่งไข่อยู่ งามอยู่ผมพี่โอ้หม่องนี้บ่น่าจะเกิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ฟังทางพี่ โอ้ ตายเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เฮ็ดจังไดเนาะซื้อพันธุ์หญ้ามาต้อง7,000กว่าเนาะพี่น้อง แห้งแล้งครับปีนี้จักสิเอาจังไดครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกมื้อหนึ่ง อีก2อาทิตย์จังมาสิตกอีกว่าซั่นจังพอเทื่อหนึ่ง ตกก็พอตาชั่วโมงหนึ่งนะครับ เบิ่งเนี่ยมันสิไปเกิดไปติดได้จังไดพี่น้องเอ้ย คิดยากมันอยู่ปีนี้ฝนแรงนะครับข้าวสิแพง น้ำบ่ดีนะครับ ปกติส่ำนี้เนี่ยฝนมาแล้วนะครับ นี่ นี่สิตายอีกแล้ว เป็นตาหน่ายแฮง พูดยาวขึ้นฮอดเทิงพุ่นละ เนี่ยได้เอาเครื่องมาฉีดอยู่ครับ มื้ออื่น มื้ออื่นจะเอาเครื่องพ่นน้ำมาพ่น บ่รอดเลยเนี่ยนี่ เป็นตาเมื่อยนำขนาด โอ้ยเนาะ ฝนปีนี้เด้ จะแม่นบ่คักเด้ฝนเอ้ย ไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าสิประสบผลสำเร็จส่ำใดนะครับ ปลูกหญ้าปีนี้นะครับ มันแล้ง จั่งซี้แหละนี่ ก็ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ อันลำตายแน่เสียแน่ พี่ ตัวนี้แห้งแล้วเลยนี่ เห็นบ่นี่ แล้วเลย แห้งกูดู ตายเบิด นี่ อันนี้เน่าถิ่มเลย ตาย นี่แหละ ก็จั่งซี้แหละนะครับ คุณ เบิ่งเนี่ย มันฝนตกมื้อหนึ่งแล้วมันมาฮ้อนบัดนี้ มันฮ้อนแล้วมันหึมบัดมันก็เน่าแหละครับ ลำหญ้า บ่ยั่งเลยครับ พี่น้องเนี่ยนี่ พุ้นเบิ่งเนี่ยพี่ พี่นะ โอ้ เป็นตาเสียเงินถิ่มไหมเนาะ ปีนี้พี่น้อง ไถนี่ ไถยกร่องก็เบิด 12,000 กว่า ตีไป 13,000 เทิงเบิดนี่ 4 ไร่ มันเป็นดินบูรณะใหม่เลยนะครับนี่ ไถซ้ำดินใหม่เลย ไถใหม่นะครับ ซื้อพันธุ์หญ้าอีก 7,500 กำลังสิมาอีกรอบสองอีก 7,500 7 2 14 15,000 15,000 กับ 13,000 ป๊าดโถ 20,000 28,000 นะครับ รวมซ้ำกับซื้อฟางกินเลยพี่น้องเอ้ย 28,000 บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนไปงวดนี้นะครับ ปุ๋ยก็พากันหมักเองนะครับ ฝนมันมาจั่งซี้มันก็บ่เป็นตางามปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อ ปีนี้จะแม่นแห้งแล้งคักนะครับ มันเป็นนาโนนนะครับ มันเป็นนาโนนโซนนี่เนาะ ไข่ตัวพวกข่าพวกหยังก็ยังได้กินนะครับ โอ้ หว่านสักมดลูกตัวเมียนะครับ ผมว่าอยู่ หว่านดีเด้นี่พี่น้อง หว่านสักมดลูกตัวเมีย หายากครับหัวหว่านมันนะครับ กินแล้วเซาจุดปุดเลยนะครับ เกี่ยวกับเจ็บมดลูก มดลูกหย่อนยาน ของดีนะครับนี่ ได้มาแต่นำหมอยาผู้เฒ่าเก่าเพิ่น เพิ่นเอามาให้ หายากครับหว่านตัวนี้ ผู้ใดเจ็บมดลูกมานะครับ แต่งธูปแต่งเทียนมา มาขอเพิ่น เอาแต่เทียนมาก็ได้ มาขอเพิ่นเอาไปต้มครับ อันนี้ยาดีครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เมือละบาด โอ้ แฮงมาเห็นแฮงหดหู่ใจ ไป พี่น้องเอ้ย หม่องนี้ก็หม่องนั่นยายแก้วปลูกต้นไม้ตัวนี้ เอาไปพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถเมือครับพี่น้อง